สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ เอกภพ ทฤษฎีบิ๊กแบงอธิบายว่าเอกภพกำเนิดจากบริเวณที่มีขนาดเล็กและความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงมาก ก่อนจะขยายตัวออกไปทำให้พลังงานเปลี่ยนเป็นสสาร และก่อกำเนิดกาแล็กซี เนบิวลาและดาวฤกษ์ หลักฐานสำคัญที่สนับสนุนคือการขยายตัวของเอกภพ และการค้นพบไมโครเวฟพื้นหลัง กาแล็กซีเป็นระบบของดาวฤกษ์ เนบิวลาและสสารระหว่างดาวที่ถูกยึดรวมกันด้วยแรงโน้มถ่วง ระบบสุริยะของเราอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งเป็นกาแล็กซีชนิดกังหัน มีคาน มีโครงสร้างหลักสามส่วนได้แก่ นิวเคลียส จาน และฮาโล ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์เกิดจากการยุบตัวของสสารในเนบิวลาด้วยแรงโน้มถ่วง เมื่อแก่นของดาวมีอุณหภูมิสูงพอที่จะเกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียส ก็จะกลายเป็นดาวฤกษ์ มวลของดาวส่งผลต่อวิวัฒนาการและอายุขัย ดาวฤกษ์แต่ละดวงมีสมบัติต่างกัน เช่น ความส่องสว่าง อุณหภูมิผิว สี และสเปกตรัม ความส่องสว่างสัมพันธ์กับกำลังส่องสว่าง และระยะห่างจากผู้สังเกต อุณหภูมิผิวมีผลต่อสีและสเปกตรัมของดาว ระบบสุริยะ ระบบสุริยะเกิดจากการรวมตัวของฝุ่นและแก๊สในในเนบิวลาสุริยะ บริเวณใกล้ดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิสูง ทำให้สสารที่เป็นของแข็งรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์หินหรือดาวเคราะห์ชั้นใน ส่วนแก๊สและสารระเหยง่ายถูกผลักออกไปไกล กลายเป็นดาว กลายเป็นดาวที่เอื้อต่อการมีสิ่งมีมีชีวิต ต้องมีน้ำในสถานะของเหลว ชั้นบรรยากาศที่เหมาะสม และอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ในระยะพอเหมาะ เทคโนโลยีอวกาศ เทคโนโลยีอวกาศ ใช้ในการสำรวจทั้งทั้งบนโลกและนอกโลก โดยมีองค์การสำคัญเช่น นาซาพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาจักรวาลและใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น การสื่อสารและการสำรวจทรัพยากรโลก มนุษย์ใช้เทคโนโลยีอวกาศเพื่อหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และนำมาประยุกต์ใช้ในหลายด้าน เช่น วัสดุศาสตร์ และทางการแพทย์ โครงสร้างโลก การศึกษาโครงสร้างโลกอาศัยข้อมูลจากองค์ประกอบทางเคมีของหินแร่อุกกาบาต และคลื่นไหวสะเทือน ซึ่งแบ่งเป็นคลื่นปฐมภูมิที่เคลื่อนที่ผ่านทุกสถานะ และคลื่นทุติยภูมิที่ไม่ผ่านของเหลว แผ่นดินไหวทำให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนสองแบบคือ คลื่นพื้นผิวและคลื่นในตัวกลาง ข้อมูลคลื่นเหล่านี้ช่วยแบ่งโครงสร้างโลกได้สองแบบได้แก่ หนึ่ง ตามองค์ประกอบทางเคมี เปลือกโลก เนื้อโลก และแก่นโลก ตามสมบัติเชิงกล ธรณีภาค ฐานธรณีภาค มัสนีภาค แก่นโลก นอกโลก และแก่นโลกชั้นใน การแปรสัณฐานของแผ่นธรณี หลักฐานทางธรณีวิทยา เช่น รอยต่อแผ่นธรณีภาค อายุหินกลางมหาสมุทร ซากดึกดำบรรพ์ และสนามแม่เหล็กโลกโบราณสนับสนุนทฤษฎีแปรสัณฐานแผ่นธรณีภาค การขยายตัวของพื้นมหาสมุทร และทฤษฎีทวีปทวีปเลื่อน การขยายตัวของพื้นมหาสมุทรเกิดจากกระแสวนในชั้นเนื้อโลกตอนบน การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคมีสามแบบได้แก่ หนึ่ง แนวแผ่นธรณีแยกตัว สอง แนวแผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน สาม แนวแผ่นธรณีเคลื่อนที่ผ่านกันในแนวราบ แต่ละรูปแบบทำให้เกิดสัณฐานเขากลางมหาสมุทร หมู่เกาะภูเขาไฟ ร่องลึกก้นสมุทร แนวรอยเลื่อนขนาดใหญ่ และแนวเทือกเขาสูง รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรณีเช่นแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และสึนามิ ธรณีพิบัติภัย ภูเขาไฟเกิดจากแมกมาแทรกดันขึ้นมาบนผิวโลก ส่วนใหญ่อยู่ตามแนวรอยต่อของแผ่นธรณีที่มุดตัวหรือชนกัน และบางแห่งเกิดในบริเวณแผ่นธรณี แผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีที่เสียดสีหรือชนกัน ปลดปล่อยพลังงานเป็นคลื่นไหวสะเทือน อาจเกิดจากภูเขาไฟระเบิด หรือการทดลองนิวเคลียร์ สึนามิเกิดบริเวณแนวรอยต่อแผ่นธรณี เช่น วงแหวนไฟแปซิฟิก ในมหาสมุทรลึก คลื่นมีความยาวคลื่นมากและคลื่นเคลื่อนที่เร็ว แต่เมื่อเข้าสู่น้ำตื้น ความสูงคลื่นเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่และเข้าปะทะชายฝั่ง การเกิดลมฟ้าอากาศ และภูมิภาค ข้อแตกต่างอีกประการหนึ่ง น้ำในทะเลน้ำทะเลในมหาสมุทรมีความเค็มไม่เท่ากัน น้ำทะเลที่เค็มกว่ามีความหนาแน่นสูงจะเคลื่อนไปแทนที่น้ำทะเลที่มีความหนาแน่นต่ำ แบ่งการไหลเวียนของน้ำในมหาสมุทรเป็นสองประเภทคือ กระแสน้ำพื้นผิว และกระแสน้ำลึก การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ โลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสะท้อนกลับสู่อวกาศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือถูกดูดกลืนและแผ่ออกมาเป็นรังสีอินฟราเรด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากพื้นผิวโลกและ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากบรรยากาศการเปลี่ยนแปลงของแก๊สเรือนกระจกละอองลอย พื้นผิวโลกส่งผลต่อสมดุลพลังงานและภูมิอากาศ เอลนีโญทำให้ชายฝั่งตะวันตกของแปซิฟิกแห้งแล้ง ส่วนฝั่งตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนลานีญาทำให้ชายฝั่งตะวันตกมีฝนหนัก เสี่ยงน้ำท่วมและดินถล่มในขณะที่ชายฝั่งตะวันออกแห้งแล้งมากขึ้น ข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยากับการใช้ประโยชน์ การพยากรณ์อากาศใช้ข้อมูลจากสถานีตรวจอากาศผิวพื้นทั่วโลก วิเคราะห์ร่วมกันเพื่อระบุสภาพลมฟ้าอากาศในบริเวณกว้าง ติดตามพายุหมุนเขตร้อนและตรวจสอบเมฆปกคลุม เรดาร์ตรวจสอบอากาศช่วยระบุความแรงและทิศทางลม การใช้สารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาหลายชนิดร่วมกันช่วยให้คาดการณ์อากาศแม่นยำขึ้น เตรียมรับมือและลดผลกระทบจากสภาพอากาศได้ สำหรับนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ